สวัสดีครับ และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปงาน Call of Duty Next ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นอีกครั้งที่ทาง Call of Duty ได้มอบโอกาสประสบการณ์และความทรงจำดีๆให้กับผม ทั้งการที่ได้ไปเยือนสตูดิโอ Treyarch ครั้งแรก เพื่อเข้าร่วมทดสอบโหมดซอมบี้ในเกม Call of Duty Modern Warfare สาม และการได้เห็นตู้ Perk-Cola ในชีวิตจริงครั้งแรกครับนี่น้ำ Deadshot หรือจะเป็นการกินเนื้อย่างที่อเมริกาครั้งแรกครับอื้อหือน่ากิน ครั้งนี้ดีไม่ได้เดินทางคนเดียว ไม่เหงาแล้วมีเพื่อนไปด้วยอีก สอง ช่อง นั่นก็คือพี่ก้อง b a d n e s Gamer นะครับ แล้วก็จานเจ MaserGamer โคตรแจ่มรอบนี้ไม่เหงาแล้วดีใจมากนะครับ แล้วเจอกันที่อเมริกา วาร์ปอีกทีมาอยู่อเมริกาเลย ครั้งนี้ก็ลุ้นมากนะครับว่าสถานที่จัดงานเนี่ยจะอยู่โซนไหนครั้งแรกเนี่ยเป็นทะเล ครั้งที่สองเนี่ยอยู่โซนภูเขา ส่วนครั้งนี้อยู่กลางโคเรียทาวน์เลยฮะถึงโรงแรมแล้วเหนื่อยมากเดินทางมา ยี่สิบ กว่าชั่วโมง โอ้โหเนี่ยลิฟต์เปิดออกมานี่ตกใจเลยฮะนี่โรงแรมหรืออะไรเนี่ยทำไมมันตกแต่งแบบนี้ เป็นสไตล์ที่เรียกได้ว่าแจมโบเลย ประเด็นคือได้ห้องสุดทางเดินด้วย ซึ่งจากประสบการณ์การฟังเรื่องผีใน The Ghost เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลย หยอกครับหยอกอเมริกาไม่มีผีหรอกลุ้นเอาแล้วกันคืนนี้ มาทัวร์ห้องกันดีกว่า นี่ <laughs> สิบกว่าองศาแต่งตัวอะไรวะเนี่ยนะครับมา โอ้โหชั้นวางของตู้เย็นน้ำเนิ้มนะตู้เสื้อผ้า นี่ที่นอนครับ ตอนแรกผมหาที่เปิดไฟไม่เจอ ปรากฏว่ามันไม่มีไฟครับ มันสลัวสลัวอย่างนี้เลย นี่มีโคมไฟอยู่ตรงนั้นแค่ดวงเดียว แค่นี้เลยครับล้นล้นท้วนท้วนๆ <laughs> เลยครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับเหมาะแก่การพักผ่อนนี้โอ้โหห้องน้ำครับโอ้โหครบครันครบครัน แจ่มครับ แล้วก็นี่พระเอกของงานเลยข้างนอกนี่ครับโอ้โหเป็นไงเป็นไง เห็นวิวเต็มเต็มครับอื้อหือเปิดเผยมาก <laughs> เป็นห้องที่เปิดเผยมากๆ โอเคครับ ภารกิจของเรายังไม่จบ แค่ขึ้นเอากระเป๋ามาเก็บ จริงๆเขาเรียกลงไปที่ชั้นสองเพื่อเอาของอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไปดู ป้ายเด่นๆเลย Call of Duty Next Welcome เป็นประจำแบบนี้ทุกทีสายรัดข้อมือ Call of Duty ครับ จนกว่าจะกลับไทยใส่แล้วห้ามถอด เพราะมันถอดไม่ได้ครับ เฮ้ย ครั้งนี้มี player lounge ให้ด้วยเผื่อใครคันมือ อยากเล่นคอมอยาก stream เกมได้เลยฮะห้องนี้ แต่ของที่วางโชว์อยู่หน้าเล้านี่เด่นสะดุดตามาเลย โมเดลจำลองด่านลัชครับ ว้าวว้าวว้าวทำมาเป๊ะเลยเนี่ย ถัดมาห้องข้างๆ อันนี้พลาดไม่ได้พระเอกของงานเลยฮะ ห้องแจกของขวัญครับ โอ้โหบอกเลยละลานตา อะไรเป็นอะไรไม่รู้ฮะ วางให้เราหยิบพลึบนี่ของฟรีทั้งนั้น และนี่คือสุดยอดความ exclusive ในการมาร่วมงานนี้ฮะ คือเราจะสามารถ custom เสื้อเองได้ ซึ่งมีตัวเดียวในโลก เราเลือกได้เลยฮะโลโก้ Call of Duty ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อยากให้ภาคไหนติดตรงไหน custom เองได้หมดเลยครับ อันนี้ทีมงานเอาตัวอย่างมาให้ดูนะ ทำข้อสอบยังไม่ตั้งใจขนาดนี้
ผมก็สอบนิกาเลยนะแต่การส่งนี่แบบ
อันนี้ต้องเล็งดีๆ เสร็จแล้วครับ เสื้อที่ผมออกแบบใช้เวลารังสรรค์กว่า ยี่สิบ นาที พอทำเสื้อเสร็จทีมงานก็เอานาฬิกามาให้เลือกฮะว่าอยากได้แบบไหนนี่มีสีทรายแล้วก็สีดำคุณผู้ชมว่าแบบไหนสวย อุ๊ยแอบมี spoil ภาพ Call of Duty Warzone Mobile บนกล่องด้วย มาหาอะไรกินตอนจะเที่ยงคืน
ห้าทุ่มแล้วเนี่ย
นี่เจอบาร์บีคิวร้านจุกกู้ปิดตีหนึ่ง ชายฉกรรจ์สามคนเดินทางมาจนถึงหน้าร้านแล้วได้พบกับความจริงที่ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ครับโอ้โห บุฟเฟ่ตอนเที่ยงคืนวันหลังค่อยมากินใหม่แล้วกันเปลี่ยนแผนมากินอะไรง่ายๆอย่างไก่ทอด Dave's Hot Chicken แทนแทนแทน ไก่ทอดในอเมริกาครั้งแรกดูสีสันซะก่อนแดงแป๊ดนะฮะอันนี้ขนาดไม่ใช่สั่งเผ็ดแบบ extreme นะไหนเผ็ดระดับปานกลางเป็นยังไงข้างนอกกรอบข้างในยังฉ่ำฮะ
โอ้ยโคตรดีเลย
โอ้ยไม่ไหวฮะแซบเกินก่อนขึ้นห้องขอจิก Monster Energy สักกระป๋องแล้วกันในงานมีแจกตลอดนะฮะอยากหยิบเมื่อไหร่ก็หยิบได้
วันนี้ไม่ไหวแล้วครับง่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมารีวิวของในกระเป๋ากันดีกว่า มาดูกันมีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มที่ตัวกระเป๋าก่อนเลยบอกเลยว่าคุณภาพดีมากนะครับ feel เป็นเหมือนหนังเทียมกันน้ำนอกจากตัวกระเป๋ากันน้ำแล้วซิปครับเขาใช้ซิปแบบกันน้ำด้วยโอ้ว้าว ดูข้างในกัน โอ้โหอย่างชอบ สัมผัสดีผมจะค่อยๆหยิบออกมาทีละชิ้นเลยนะฮะเหมือนสุ่มกาชาเอ้ย ปึ๊บตัวแรกครับเสื้อยืดสีขาวด้านหลังเป็นลาย Ghost หัวระเบิดอือโคตรเท่เสื้อนี้เขาก็ได้ The Hundred ทำให้นะครับเล่นมุกเดิมฮะใส่เลยแล้วกัน เป็นไงสวยไหมสวยไหมดูข้างหลังดูข้างหลัง ของชิ้นต่อไป นี่เลย มาเรียบๆครับแจ็คเก็ตสีดำแล้วด้านหลังก็เป็นโลโก้ Ghost เหมือนกันนะครับมาได้ถูกจังหวะมากนะฮะบอกเลยว่าข้างนอก สิบกว่าองศาแล้วผมไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาของชิ้นต่อไป อุ้ย ลายเดิมล้วนเลยถุงผ้าครับนี่ลดโลกร้อนชิ้นต่อไปครับ กางเกงครับโอ้โห ครบเซ็ตเข้าสูตรอะไรอีก กางเกงขาสั้นด้วยเอาเข้าไปนี่โอ้ยอันนี้ไม่มีลวดลายอะไรเลยมีโลโก้ซ่อนอยู่ดูเรนนี่โอ้โห เสื้อแขนยาวมาเรียบๆเหมือนกันให้ใส่คู่กางเกงแน่ๆโอ้ในกระเป๋ายังมีอีกครับ claw sock เป็นถุงมือนิ้วครับแล้วก็นี่ครับ pop socket นะครับเป็นตัวแปะไอเนี่ยหลังโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหม ต่อไปครับนี่อุ้ย สวยเลยธีมภาคนี้เป็นสีแดงนะฮะข้างในไม่มีอะไรหมดแล้วนะครับสำหรับของในกระเป๋าแล้วก็จะมีเป็นสายสะพายสำหรับห้อยเจ้าตัวนี้เกือบลืมถุงนี่อันนี้ผมก็ให้ดูไปเมื่อวานแล้วนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างก็จะเป็นนาฬิกาอันนี้ผมเลือกตัวสีทรายมาที่ผมไม่ได้เอาสีดำมาเนี่ยเพราะว่าผมชอบสายแบบผ้าคอนดูล่าแบบนี้มากกว่าหนังเทียมแบบสีดำนะฮะหน้าปัดอะไรเนี่ยก็มีรายละเอียดสวยงามกว่านะฮะแล้วแต่คนชอบผมชอบแบบนี้แล้วก็นี่ครับจอยเกม Backbone แล้วก็อันนี้ครับผมสงสัยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามันคืออะไรซีเรียลอาหารเช้าครับรสวานิลาเห็นลิงตัวนี้แล้วอยากเล่นโหมดซอมบี้มากนะด้านหลังมีให้ระบายสีด้วยเจ๋งมากครับของที่เขาแจกในภาคนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อที่เราสั่งทำไปเมื่อวานอยากเห็นแล้วมันจะสวยขนาดไหน เมื่อกี้มีเมลเข้ามาบอกพอดีนะว่าเสื้อเสร็จแล้วไปเอาเสื้อกัน
มีวิธีไหนที่จะทำให้ผมไม่ตกใจตัวตรงทางเดินไหมฮะสะดุ้งตลอดเลยเอาวะมาวะได้แล้วครับเสื้อ custom ตัวเดียวในโลกแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน บอกเลยว่า very good
มาดูครับมาดูนี่ ที่ผมตั้งใจเลยเนี่ยคือ ติดเรียงภาคนะนี่ Modern Warfare Modern Warfare สอง แล้วก็ภาคล่าสุด Modern Warfare สาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่ก็เป็น Warzone นะอันนี้ Call of Duty League ครับ แขนเสื้อเนี่ยผมจะเอาที่มันเป็นแพดรูปหัวกะโหลกมาใส่นะครับ อันนี้เป็น Call of Duty Ghost Black Ops นะครับ แล้วก็ Black Ops สอง มาอีกข้างนี่ โอ้โห นี่คลาสสิกเลยนะฮะอันนี้เขาอันนี้เป็น base นะฮะทุกตัวจะมีตัวนี้ Call of Duty ยี่สิบ ปีครับ ผมตั้งใจเรียงมาอย่างนี้เลยนะครับ Call of Duty สอง สาม สี่ Modern Warfare Modern Warfare สอง แล้วก็ Modern Warfare สาม ส่วนข้างหลังครับ เรียบๆ ไม่อยากใส่อะไรมากนะฮะ ข้างบนจะเป็น World War ทู แล้วข้างล่างก็เรียงตามนี้เลยนะฮะ โอ้โห เรียบๆฮะ เรียบๆ ไม่ใส่อะไรเยอะ
ตอนนี้ผมได้รับภารกิจพิเศษนะครับ จานเจกับพี่ก้องไม่ได้ไปด้วย นั่นก็คือการไปทดสอบโหมดซอมบี้ที่สตูดิโอ Treyarch ครับ
โอ้โหมาแล้ว รถคันบิ๊กเบิ้มของเรา
ความอเมริกาฮะ ทุกอย่างมันจะใหญ่บิ๊กเบิ้มและโคตรเท่ในเวลาเดียวกัน ดู รถสวยมากครับ เดินทางมาถึงสตูดิโอผู้ผลิตเกมแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าเราจะถ่ายได้แค่ทุกอย่างที่หน้าล็อบบี้เท่านั้น หลังจากเข้าไปข้างในแล้วห้ามถ่ายอะไรทั้งนั้น เป็นความลับขั้นสุดยอด แต่ทีมงานเขาก็มีไฟล์ footage จากในเกมติดไม้ติดมือมาให้เรารับชมกันด้วยครับ และนี่ก็คือโหมดซอมบี้ใน Call of Duty Modern Warfare สาม สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโหมดซอมบี้มาก่อนมาลองเล่นภาคนี้เถอะครับ มันสนุกมาก เพราะเหมือนได้มีการเอาความมันจากโหมดซอมบี้มารวมกับโหมด ดี เอ็ม ซี ใน Warzone ครับ ผม spoil ได้เท่านี้ เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีวันงานละกันนะฮะ <laughs> เล่นเกมเสร็จก็มีเลี้ยงข้าวด้วย โอ้โห จัดเต็มเกินไปแล้ว จัดเต็มเกิน แฮมเบอร์เกอร์ก็มา โอ้โห feel เหมือนทำกินหลังบ้าน คุณผู้ชมดูชื่อเมนูเครื่องดื่มครับ Black Ops C O D World at War ฮะ โอ้โห เป็นการ create ชื่อเมนูได้ตรงเกมมากๆ มาถึงที่ก็ต้องลองสั่งมาสักแก้วครับ นี่จะไปหากินข้างนอกก็ไม่ได้ นี่เป็นเมนูพิเศษเฉพาะในอีเวนต์เท่านั้นน่าได้แล้วฮะ Black Ops ฟองปุดๆเลย เสร็จสิ้นจากภารกิจตรงนี้ก็กลับโรงแรมไปหาพี่ก้องกับจานเจครับ วันนี้สองคนนั้นว่างไง ไม่มีภารกิจคงจะไปเดินช้อปปิ้งกันทั้งวันเลย
เอาละครับ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าว แต่ประเด็นคือจานเจหายครับ ติดต่อไม่ได้ ก็เลยเหลือกันอยู่สองหน่อจะไปกินเนื้อย่างเมื่อวาน
เมื่อวานเราไปแล้ว
เราไม่รู้ว่าเป็นบุฟเฟ่
มันดึก ใช่ใช่แล้วมันดึกมากแล้วเราดึกแบบดึกแล้วอ่ะจะจะเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วอ่ะแล้วแบบเออ
เราเดินเดินเข้าไปแล้ว เอ๊ะ ออกดีกว่า ให้เขาเก็บร้านเถอะ <laughs> วันนี้เลยมาซ้ำใหม่ฮะ ต้องโดนจุกรู
นี่ฮะบรรยากาศภายในร้านเหมือนที่ไทยไหมอ๋อดูเนื้อซะก่อน
อันนี้จะมีหลายราคาให้เลือกนะฮะ เราเลือกเซตสุดท้ายเลยนะครับ สั่งได้ สี่สิบ กว่าอย่าง แต่เราจะสั่งเนื้อแค่ สี่ อย่างสุดท้ายนะ เพราะว่ามันสุดยอดพรีเมียม
มือสั่นมือสั่นเนื้อย่างครั้งแรกในอเมริกา โอ้โหหิวหิวมือสั่นเลยมือสั่นโอ้โห นุ่ม อร่อยเลย บริการดีฮะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเขามาปิ้งมาตัดมาซอยให้หมดเรามีหน้าที่แค่คีบเข้าปาก โอ้โหดูฮะดูชิ้นนี้มันฉ่ำๆเลย ขอจิ้มกับซอสตัวนี้แล้วกันโอ้โหดูน่าจะแซ่บน่าดูเป็นยังไง โอ้เหมือนพริกป่นใส่น้ำส้มสายชูครับอร่อย
โอ้ my god โคตรยาว
ตัดให้ขาดเล็กชับชับชับกรรไกรคมมากเนื้อก็นุ่มมากเช่นเดียวกันย่างเนื้อมันหยดลงไฟติ๋งติ๋งเลยครับโอ้โห ลุกโชกโชนบอกเลยเป็นมื้อที่ตราตรึงใจมากในอเมริกาว้าว
ฮะ ต่อครับป้าบเข้าไปฮะ
โอ้พี่กองแกล่อซอยจุแล้ว <laughs> ซอยจุอินเมกาครับเป็นยังไงพี่ปาดเข้าไปหวานฉ่ำไหม หวานฉ่ำไปดูจากหน้านี่หวานเจี๊ยบแน่นอนมาแล้วเจ้าชายนิทราหลับเพิ่งตื่นครับโอ้ยก็ว่าหายไปไหนเราก็เป็นห่วงไงติดต่อไม่ได้ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอตัวไปจัดการเนื้อชิ้นนี้ก่อนละกันนะครับ
อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ เรากินตัวห้าสิบหกน้องถ่ายไปถึงจานเจด้วย
มีคิวนัดถ่ายรูป headshot ครับโอ้โหช่างภาพมืออาชีพคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะชื่อดังระดับโลกผมจะไม่บอกว่าเป็นใครใครรู้จักช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน
นี่นึกว่าแจกลายเซ็น ตึงเต็ง
โอ้โหแอคจ้าโคตรหล่อ นี่ ก้มหน้าหน่อยโอ้โหเป็นไงเป็นไง หล่อเกินถ่ายแบบครั้งแรกด้วยตอนนี้ทุกคนก็มีภารกิจนะครับให้ไปยังสถานที่จัดงานเพื่อจัดเตรียม station ในการ live stream วันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้าครับพร้อมกันทั่วโลกแต่เวลาไทยเที่ยงคืนผมชอบมากเวลานั่งรถอยู่ต่างประเทศไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปเนี่ยโอ้ยเห็นอะไรก็มาสวยงามไปหมดเลยถึงแล้วสถานที่จัดงานต้อนรับด้วยผลงาน artist ระดับโลกฮะสวยไหมเพิ่งรู้พรุ่งนี้มีแข่ง Endowment ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทางเข้าเลยเนี่ยใช่เลยเนี่ย
Level six going dark.
ภาคนี้เขามีโหมดซอมบี้ไง ในงานเลยมี perk โคล่าให้กินด้วย <laughs> นี่เท่สุดเลย Deadshot ครับ พอมาทำเป็นของจริงและอย่างจ้าบฮะ ลองสักหน่อยกดปุ่มครับ ปืด มาไหมมาไหมโอ้ล่า ใช้ได้จริงด้วยดูน้ำครับ เป็น Liquid Death ฮะ กระป๋องอย่างสวยเลย สองหนุ่มผู้นี้น่าจะหิวจัดฮะ เดินมาปาดพิซซ่าไปสองถาด <laughs> นี่ น่ากินมาก
มือเลยเหรอ
หอมฉุยเลย
ใช่
ผมขอแบ่งของพี่ก้องมานิดนึงแน่
ขอลองอันเล็กก่อน
ชีสเน้นๆ Little Caesar ฮะ X กับ Modern Warfare สาม นี่ดูกล่องซะก่อน น่ารักสุดๆ โซฟโกสกับตันไพส์วิ่งตามคนส่งพิซซ่า ซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่สามารถถ่ายอะไรได้แล้วนะครับ จนกว่าจะวันงาน เป็นการฟัง brief ก่อนวันงานพรุ่งนี้ ออกมาอีกทีก็ตอนเย็นเลยครับ บอกเลยว่าเพลียมากสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ขอกลับไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานตั้งแต่เช้าเลย
แกก็นัก vlog เหมือนกัน
เช้าวันงานแล้วตอนนี้เขาให้ทุกคนลงไปเตรียมตัวกันที่ข้างล่างแล้วก็ รอรถมารับ ตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวจะต้องไป ไลฟ์ซึ่งเวลาไทยเนี่ยประมาณเที่ยงคืนไม่รู้จะมีใครรอดูหรือเปล่านะ เออ ไม่รอลิฟต์แล้วกันนะครับ สะดุ้งเลยเนี่ยลงมากันแล้ว เฮ้ยพี่ก้องกับจานเจยังไม่มาเลยฟ้ายังมืดอยู่เลยนะฮะหกโมงกว่ากำหนดการของเราคือเก้าโมงเช้า ใครปิ้งไก่ไว้เนี่ย เอาละครับตอนนี้มาอยู่ในงานแล้ว คือสถานที่เนี่ยค่อนข้างจะแคบกว่าครั้งที่แล้วแม่อยากนั่งกลางนี้มากนะครับแต่ว่า เราอยู่หลังนู่นน่ะ นี่ครับทางเข้าของเราอยู่หลัง stage ครับ <laughs> ต้องขึ้นไปข้างบนด้วย บอกเลยว่า high class <laughs> และนี่ก็คือมุมมองของคนเบื้องสูงอย่างเราๆนะฮะ <laughs> เราเห็นเขาหมดเลยนะฮะแต่เขาไม่เห็นเรานะครับ
เราเห็นเขาแบบเบลอๆด้วยนะเส้น
set up ไว้เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับสองจอคอมสองเครื่องนะฮะสเปคแน่นๆ gaming gear นี่ HyperX เต็มระบบนะครับนี่มงเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังนะฮะโอเคครับ set up ระบบอะไรเรียบร้อยตอนนี้
เราอยู่ในงานที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาในงาน Call of Duty Next ในการเปิดตัว Modern Warfare สาม Call of Duty Modern Warfare สาม มีอะไรอัปเดตใหม่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆให้ฟังละกัน เริ่มกันที่ Multiplayer ครับสำหรับ Multiplayer ในภาคนี้จะมีการดึง iconic map ทั้ง สิบหก ด่านกลับมาให้เราเล่น บอกเลยว่าแฟนเกม Call of Duty ได้หายคิดถึงแน่นอนสำหรับด่านเก่าๆในความทรงจำของประวัติศาสตร์ Call of Duty ที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบ ปี และอีกหนึ่งอย่างที่ภาคนี้นำกลับเข้ามาก็คือ Movement ครับ การเคลื่อนไหวของเราในภาคนี้จะรวดเร็วและอิสระมากขึ้น มีการเพิ่มสไลด์ยิงปืนเข้ามาด้วย ถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะ
หมุนหมดพอดี งงๆครับไม่ใช่คอมตัวเอง อุ้ยอุ้ย ปรับเลือดเป็น ร้อยห้าสิบครับเยอะกว่าเดิมแบบยิงกัน
และอีกหนึ่งโหมดที่ผมชอบเลย Cutthroat หรือโหมด สามสามสาม ฮะจะแบ่งเป็น สาม ทีมทีมละ สาม คนจะชนะได้โดยการสังหารฝ่ายตรงข้ามให้หมด หรือว่ายึดพื้นที่ให้สำเร็จ ส่วนตัวชอบโหมดนี้มากเพราะมันตื่นเต้น กดดันและไม่นัวเกินไป ระบบการแต่งปืนดีไม่แพ้ภาคก่อนหน้าแถมยังเพิ่ม conversion kit ในการดัดแปลงปืนอีกด้วยครับแล้วภาคนี้มันบอกข้อดีข้อเสียของของแต่งแต่ละอย่างมาเลยครับดีมากส่วนของการใส่ perk ตัวละครจะเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าแทนเช่นรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินเก็บเสียงซึ่งมันเจ๋งแล้วก็สมจริงขึ้นมากครับที่ตัวเกมเปลี่ยน perk มาเป็นอุปกรณ์แบบนี้และนี่เลยไฮไลท์ของงานฮะโหมดซอมบี้ที่ใครๆเห็นก็ต้องร้องว้าวหลังจากที่ผมได้ไปทดลองเล่นมาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกมเต็มออกได้นอกใจ Warzone ไปเล่นซอมบี้แน่ๆเพราะมันไม่เหมือนภาคก่อนๆที่เคยมีมาเลยเพราะจะเปลี่ยนจากการเล่นเป็นด่านเป็น wave เข้าสู่โลก Open World ครับเรามีอิสระในการเล่นอยากไปไหนไปอยากทำภารกิจอะไรทำคล้ายๆกับโหมด ดี เอ็ม ซี แต่ว่าจะควบคู่กับการหาของหาอาวุธหาเงินเพื่อนำไปอัปเกรดตัวละครเพราะว่าถ้าตัวเราแข็งแกร่งไม่มากพอเราไม่มีทางที่จะชนะบอสได้เลยครับอันนี้ผมนิยามออกมาเองนะครับว่าเป็นโหมดซอมบี้รวมกับ ดี เอ็ม ซี เนี่ยมันเป็นสูตรผสมที่กลมกล่อมมากพอซอมบี้มาอยู่ใน Open World แล้วเนี่ยมันขยายจักรวาลความวินาศสันตโลออกมาได้แบบอลังการมากมันไม่ได้จำกัดอยู่ในพื้นที่ด่านเล็กๆอีกต่อไปศัตรูของเราก็จะเป็นฝูงซอมบี้เหล่า เอ็น พี ซี ทหารแล้วก็จะพบกับผู้เล่นทีมอื่นแต่เราไม่ได้เป็นศัตรูกับเขานะครับเราสามารถชวนผู้เล่นอื่นมาร่วม squad เดียวกับเราได้ยิ่งคนเยอะยิ่งทำภารกิจง่ายขึ้นยิ่งสังหารบอสได้ง่ายขึ้นเพราะบอกเลยว่ามันยากสุดๆเลยครับในเกมจะแบ่งออกเป็นหลายโซนนะฮะยิ่งเราเข้าใกล้กลางแผนที่ศัตรูจะมีความอึดและโจมตีแรงเป็นอย่างมากบอสก็ตายยากมากจากที่ผมลองเล่นมาถึงแม้ว่ามันจะท้าทายแต่นั่นเลยครับคือความสนุกของโหมดซอมบี้ Pre-order เกมวันนี้ฟรี skin Ghost Zombie เอาไปใช้ใน Warzone ก็ได้ Modern Warfare สอง สาม ก็ได้
เอาละฮะทีมงาน เอาข้าวมาให้เรียบร้อย
แซนด์วิชผักไส้ชีสครับโอ้โห healthy สุดๆเป็นเมนูที่ตรงข้ามกับสารรูปผมมากเลยอุ๊ยอร่อยว่ะ
ดูของพี่ก้อง โอ้ย
ใหญ่จัด
เสาเท่าบ้าน
กินไงวะเนี่ย
ได้เวลา Warzone ฮะมาแล้วมาแล้ววู้คุณผู้ชมดูด่านแบบ สดใสสุดๆอ่ะด่านใหญ่อย่างสวยอ่ะ สวยผมชอบแบบ interface แบบ hitbox อะไรตอนยิงมาก แล้วก็เสียงด้วยโคตรสะใจเลยเวลายิงโดนหัวหัวแตกโอ้โห ไม่ไหวจริงๆลูกพี่ คนเพียบเลย มาแล้วมาแล้วน้อง โอ้โหซ้ำไม่ตายอีกระเบิดไป
แล้วระเบิดมาโอ้โหเอ้าระเบิดมา
เอาเอาพี่ก้องเหรอ
ไออาร์ต ไออาร์ตไออาร์ตนี่เอง
หุย sniper ล่วงครับ นี่ครับกูแหลกใหม่ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะสุ่มมาเป็นแบบ กลางคืนแบบดับไฟ night vision ยิงกันผมชอบโทนภาพของภาคนี้นะมันดูสดใสดีว่ะ นี่ระบบกระสุนกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตายหนึ่ง
มีฮอด้วยขับได้ปะน่ะเฮ้ยฮอใหญ่ โอ้น้ำมันหมดไอ้บ้าเอ้ย ใช่รถไฟภาคนี้เราสามารถขับได้มันแบบไปหน้าถอยหลังได้นะครับสามารถจอดได้แบบแวะ แวะซื้อของอะไรเงี้ยบนหลังคาเห็นแล้ว ดาวนี่ไงหัวนัดเดียวร่วงครับเรียบร้อยครับ one shot one kill เห็นไหม เห็นไหมเราจะมีปืนสั้นเอาไว้ใช้ในน้ำแล้ว ทุกทีต้องพกมา อันนี้ไม่ต้องครับมีให้เลยตอนว่ายน้ำตอนปีนบันไดครับ อย่างเข้มปืนนี้อย่างเข้ม ก็ประมาณนี้นะครับไฮไลท์คร่าวๆจากงาน Call of Duty Next ในการเปิดตัว Modern Warfare ภาค สาม ซึ่งเกมเต็มจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้แต่ถ้าใครอยากเล่นก่อนสามารถ Pre-order ล่วงหน้าได้เลยนะครับซึ่งถ้าเรา Pre-order Vault Edition จะได้ skin ตัวละครสุดเท่ blueprint ปืนสุดโหด ได้รับ Black Cell พร้อมกับปลดล็อก ห้าสิบ tier ฟรีๆและที่สำคัญสิทธิ์เข้าเล่นเกมก่อนล่วงหน้าคุณผู้ชมสามารถ Pre-order ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
งานจบคนไม่จบครับหาอะไรกินต่อ
นี่คือแก๊งชายฉกรรจ์ผู้หิวโซเดินทางมาปาดชาบูบุฟเฟ่ครับโอ้โหดูเนื้อเนื้ออีกแล้ว โอ้ยเนื้อดีจังเลยที่อเมริกาเนี่ยจุ่มไปสักทีอืมห้าวิพอห้าวิพอสุกแล้วนะ จิ้มน้ำจิ้มไปที เข้าปากครับผม หวานเจี๊ยบ และในคืนวันสุดท้ายทีมงานเขาจัดปาร์ตี้ที่โรงแรมผมขอจากกันไปด้วยบรรยากาศงานแล้วกันฮะ
Pre-order Modern Warfare three now and get access to the Premium Vault Edition and thrilling new content, including the Nemesis Operator Pack and the Fate Weapon Vaults, including two weapon vaults and multiple attachments. The Season one Black Cell Bundle with fifty tier skips. Pre-order any digital edition, including cross-gen, and experience thrilling gameplay with campaign, multiplayer, and zombies, including early access to the open beta and campaign, and instantly unlock the Soap Operator Pack in Modern Warfare two and Call of Duty Warzone. Call of Duty Modern Warfare three. Pre-order now.